โอเคครับผมเราจะได้ฟันสิงโตไหมนะผมผู้ชมฟันเข้าไหมนะผมโอเคซ้ายไปขวานะครับซ้ายไปขวาหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเปี้ยงกดที่เพิ่มโอ้โหโลสามช่องครับผม โอ้โหมหากรรมเกลือหรือเปล่านะผมผู้ชมโอเคผมยังไงผมมาครับกดที่เผลอผมโอเคได้ดาบเดียวนะปึ้งมาเอาฟันโดนด้วยครับผมผู้ชม big win มานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วโอ้ถอนทุนมาครับถอนทุนมาโอเคหนึ่งสองสามกดที่เผลอไปโอเคได้ดาบครับอย่าหลบนะปั๊บโอ้โหหลบได้ซะงั้นครับผมท่านผู้ชมโอเคจะย้อนคืนนะครับผมโอเคดาบคู่ครับผมมาเปี้ยงโอเคโดนไปแล้วผม big win นะ mega win มาแล้วที่สามร้อยบาทนะครับผม โอ้โหโอเคผมมามามาขอย้อนกลับมาผมยังไงเอ่ยโอเคดาบคู่แล้วครับโดนอีกทีนึงโอ้โหยังไม่โดนนะท่านผู้ชมโอเคเหลือสองรอบครับปั๊บมาโอเคยังได้ดาบอยู่ครับอึ๊บโอ้โหหลบเก่งเหลือเกินนะท่านผู้ชมโอเคยังไงเอ่ยมาปุ๊บดาบคู่มาครับผมโอ้โหดวงดีครับผมโอ้หลบอีกแล้วนะท่านผู้ชม ยังไงเอ่ยมากดทีเผลอครับผมโอ้โหยังไม่ได้โล่ครับปั๊บมาโดนสักทีนึงโอ้โหก็ยังไม่โดนนะครับผมอย่าฟันคืนนะโอเคครับผมโร่มาซะงั้นนะโอ้โห สกัดดาวรุ่งมาแล้วนะท่านผู้ชมโอเคยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยครับผมมากดย้อนกลับครับโอ้โหโล่อีกแล้วครับผม โอเคผมยังได้มาห้าร้อยแปดสิบห้าบาทผมฟันสิงโตคุ้มแล้วฮะคุ้มแล้วโอ้โหฟันโดนไปสองทีคุ้มเลยครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความเพลิดเพลินและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแฟนสล็อตกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับช่องนายพลสล็อตนะครับผมอยู่ผมนายพลมาสเมโรนะฮะวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกมสล็อตนะครับผมที่มีชื่อว่าโลมานั่นเองนะครับผมของค่ายสล็อต XO นะฮะกำลังมาแรงเลยนะผมในตอนนี้โอเคครับผมเกมโรม่านะครับกับทุนสี่ร้อยบาท bet ที่สิบห้าบาทนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่เป็นครั้งแรกนะก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีกำไรไหมนะครับผมสำหรับเกมโลมานะฮะโอเคผมมาที่สามสิบบาทผมแจกกันครับ มาครับผมมาแล้วครับเปิดแรกก็ได้มาสามสิบบาทแล้วครับผมท่านผู้ชมโอเคผมไปครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้นะฮะกำไรจะเป็นของเราหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมจะมีโบนัสหรือเปล่านะฮะ โอเคผมได้โล่ต่อมาครับที่ห้าบาทครับ มีโวยไหมไม่มีนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม ไปครับผมยังไงเอ่ย ก็ยังไม่ออกนะคุณผู้ชม โอเคมาที่แชร์กันครับผมที่ห้าบาทครับ โอเคขออนุญาตกดเป็น auto play แล้วกันนะครับผมสิบครั้งผมไปครับ ยังไงเอ่ย โอ้โหโล่ก็ยังไม่มานะคุณผู้ชม แบบนี้นะจะรอดหรือเปล่านะผมขออย่าเกลือนะฮะไปครับผม โอ้โหมิดจัดเลยครับคุณผู้ชม ไปครับ โอเคอะงุ่นแจกันก็มาที่สิบบาทครับโล่ห้าช่องมา โอ้โหได้ไม่ถึงห้านะครับโอเคตามด้วยโล่สิบห้าบาทครับผม แจกันว่าไงครับอือแจกันก็ยังไม่ลงนะครับคุณผู้ชมโอเคในวันที่ยี่สิบห้าบาทคุณผู้ชมไปครับผม โล่ครับมาที่ห้าบาทครับ อะงุ่นก็มาที่ห้าบาทครับผม โอเคจบไปแล้วนะฮะผมไปครับ องุ่นก็ผมมาที่ห้าบาทครับ อืมลายยากเลยครับผมท่านผู้ชม โอ้โหอีกแล้วกันว่าสิบทีครับโอ้โหหมดไปแบบรวดเร็วทันใจเลยนะครับผมท่านผู้ชม เกลือยาวๆเลยนะครับผมสิบไม้แรกนะครับผมโอเคผม โล่มาต่อที่ห้าบาทครับ โทรต่ออีกหรือไม่โอ้โห ไม่มานะผมท่านผู้ชมไปครับโบนัสมาเรียบร้อยโอ้โหหายไปยาวๆแบบนี้โบนัสนั่นเองนะผมท่านผู้ชมโอเคครับผมเราจะได้ฟันสิงโตไหมนะผมท่านผู้ชมจะฟันเข้าไหมนะผมโอเคซ้ายไปขวานะครับซ้ายไปขวาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเปี้ยงกดที่เพิ่มโอ้โหโลสามช่องครับผม โอ้โหมหากรรมเกลือหรือเปล่านะผมท่านผู้ชมโอเคผมยังไงผมมากดที่เพิ่มผมโอเคได้ดาบเดี่ยวนะปึ้งมาเอาฟันโดนด้วยครับผมท่านผู้ชม big win มานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วโอ้ถอนทุนมาครับถอนทุนมาโอเคหนึ่งสองสามกดที่เผลอไปโอเคได้ดาบครับอย่าหลบนะปั๊บโอ้โหหลบได้ซะงั้นครับผมท่านผู้ชมโอเคจะย้อนคืนนะครับผมโอเคดาบคู่ครับผมมาเปี้ยงโอเคโดนไปแล้วผม big win นะ mega win มาแล้วที่สามร้อยบาทนะครับผม โอ้โหโอเคผมมามามาขอย้อนกลับมาผมยังไงเอ่ยโอเคดาบคู่แล้วครับโดนอีกทีนึงโอ้โหยังไม่โดนนะท่านผู้ชมโอเคอีกสองรอบครับปั๊บมาโอเคยังได้ดาบอยู่ครับปึ๊บโอ้โหหลบเก่งเหลือเกินนะท่านผู้ชมโอเคยังไงเอ่ยมาปุ๊บดาบคู่มาครับผมโอ้โหดวงดีครับผมโอ้หลบอีกแล้วนะท่านผู้ชม ยังไงเอ่ยมากดทีเผลอครับผมโอ้โหยังไม่ได้โล่ครับปั๊บมาโดนสักทีนึงโอ้โหก็ยังไม่โดนนะผมอย่าฟันคืนนะโอเคครับผมโร่มาซะงั้นนะโอ้โห สกัดดาวรุ่งมาแล้วนะท่านผู้ชมโอเคยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยครับผมมากดย้อนกลับครับโอ้โหโล่อีกแล้วครับผม โอเคผมยังได้มาห้าร้อยแปดสิบห้าบาทเราฟันสิงโตคุ้มแล้วฮะคุ้มแล้วโอ้โหฟันโดนไปสองทีคุ้มเลยครับผม ห้าร้อยแปดสิบห้าบาทครับคุณผู้ชมไปครับ ทุนมาสี่ร้อยนะฮะโอเคมาที่ห้าบาทครับผมแจกกัน ต่อด้วยโล่ครับผมมาที่ห้าบาทครับ มีโฮอีกไหมโอเคผมเรียบร้อยครับเข้าอะหมุนมาที่สิบบาทครับผมขออีกหนึ่ง combo ผมแถมมาโอ้โหยังไม่ได้นะผมได้มาที่ยี่สิบบาทสาม combo ครับผมท่านผู้ชมโอเคเหลือเจ็ดรอบครับ ยังไงเอ่ย โอเคขวานมาครับผมขวานเจกันมาที่ยี่สิบห้าบาทครับ ก็ยังไม่ได้ยังไม่โดนนะคุณผู้ชมเลยห้ารอบผมไปครับ โอเคผมแจกกันองุ่นห้าช่องผมมาที่เก้าสิบบาทนะผมโอ้โหเต็มกระดานเลยฮะหายเกลี้ยงเลยผมดอกนี้หายเกลี้ยงเลยผมผู้ชม มาที่เก้าสิบบาทนะครับผมผู้ชมโอเคผมไปครับ มา โอ้โหช่องเดียวเท่านั้นนะฮะโอเคผมองุ่นมาที่ห้าบาทครับผม ไปครับ โอเคผมท่านผู้ชมก็ขอพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมดูถ้าจะไม่ work นะฮะผมโอเคผมก็ขอถอนตัวก่อนแล้วกันนะผมถอนตัวถอนกำลังก่อนแล้วกันนะครับผมแถวถ้าถ้าเป็นศัพท์ทางทางก็ต้องถอยทับนะคุณผู้ชมโอเคผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ